คลิปนี้จะให้ทุกคนมาฟังเสียงน้องสิงหา เถียงเก่ง จับหน่อยไม่ได้ ร้องนะ ขยับหน่อยร้อง มองกล้อง หืม ร้องทำไม <laughs> เป็นไร หืม หืม